สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Auto Brute วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถถัง Sabre ซึ่งเป็นหนึ่งในรถถังเบาอเนกประสงค์ที่พัฒนาโดยกองทัพอังกฤษในช่วงปลายศตวรรษที่ 20 Sabre นั้นเป็นการผสมผสานระหว่างตัวถังของรถถังสอดแนมสกอร์เปียนกับป้อมปืนของรถถังฟ็อกซึ่งทำให้มันกลายเป็นรถถังที่มีความสามารถทั้งในการลาดตระเวนและต่อสู้ในแนวหน้า ป้อมปืนติดตั้งปืนกลอัตโนมัติขนาด 30 มิลลิเมตรรุ่นราเดนและยังสามารถติดตั้งเครื่องยิงระเบิดควันเพื่อหลบหลีกการตรวจจับจากศัตรู ด้วยน้ำหนักเบาประมาณ 8 ตันและเครื่องยนต์ที่ให้กำลังถึง 190 แรงม้าทำให้ Sabre มีความเร็วสูงสุดถึง 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและมีความคล่องตัวสูงในพื้นที่ขรุขระ นอกจากนี้ยังมีเกราะป้องกันที่เหมาะสมสำหรับการสู้รบในสถานการณ์เคลื่อนที่เร็ว ถึงแม้ว่า Sabre จะไม่ได้ถูกผลิตในจำนวนมากแต่ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างของแนวคิดรถถังเบาที่เน้นความเร็ว ความคล่องตัวและการใช้งานแบบผสมผสานซึ่งตอบโจทย์สงครามยุคใหม่ได้เป็นอย่างดี ถ้าชอบวิดีโอแบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง Auto Brute ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ ขีดขีดขีด